สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง อัปเดตกันรัวๆ เมื่อเช้าว่าสิเฮ็ดคลิปใส่บาตรนะคะ แต่ว่ามันแล่นหน้าแล่นหลังนะคะ ก็เลยบ่ทัน มาสวน ว่าสิมาเอาหญ้าออกจากต้นบักม่วง ได้มื้อละต้นก็ยังดีนะคะ เพราะว่าหญ้าเพิ่นรกคัก ได้ถือขาตั้งกล้องมา ขาตั้งกล้องอัตโนมัติอยู่ไสล่ะ วันละหนึ่งต้นก็ยังดี โอ้ น่าจะเป็นต้นบักนาวต้นนี้มันรอดชีวิตนี่ ต้นบักนาว ถ้าได้วันละสองต้นก็เกินความคาดหมาย เราไม่ต้องจ้าง ไม่ต้องจ้างคน เราต้องทำเอง ต้องตั้งทางใดมันค่อยสิแจ้ง บอกไว้ก่อนว่าค่ะ คนมักเฮ็ดเกษตร จะบ่ได้ผิวขาวผิวสวยใสคือ อยู่ในหมอลำนะคะพี่น้อง <laughs> บอกไว้ก่อน ก็จะถืกแดดถืกลมเป็นธรรมดา แต่สุขภาพก็จะดีนะคะ เพราะว่าได้กินนอนเป็นเวลา โอ้ย เอาออกจากต้นบักนาวก่อนนี่ เห็นพี่น้อง เป็นตลอดนี่ ปลูกหลายเทื่อแล้วบ่รอดจักเทื่อ บ่รอดจักต้นบักนาวนี่ เอาออกมา เป็นยังไง ใส่รองเท้าบูทก็บ่ได้ มันร้อน เราก็ต้องใส่ถุงเท้า เพื่อจะเซฟ นี่ ต้นบักนาว ต้นง่ายต้นนี้ ต้นง่ายไปใส่ต้นบักม่วง ขาตั้งกล้องไหม มาตรฐานมัน <coughs> เลยมาแล้วต้นก็ยังดี ดอกต้นกระเจียวก็เริ่มเกิด เกิดมาแล้วก็เหยียบน้องหมดเลย เริ่มเถิกน้ำ ความพยายามที่จะทำคลิป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ดีใจ กำลังใจเฮ็ดคลิปนะคะ ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ แต่ว่าคอนเทนต์อาจจะบ่ทันได้เก่งปานใด หาคอนเทนต์นะคะ แต่สิคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ฮ้อนเด้อค่ะ นี่มาฮ้อนแฮง ตก บักจกอันหนึ่งหัก เอาไปให้เขาเจ้าเฮ็ดให้ หญ้าหนามมันหลายนะคะ ถ้าปล่อยให้ฮก อันอิหยังเกาะ เพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ บ้านเฮาเอิ้นกระทูบยอบ เอิ้นไมยราบ ภาษากลาง เกิดหลายค่ะแถวนี้ เกิดหลายแล้ว แก่มาแล้วก็จะไปออกลูกออกเต้า อากาศร้อนหลาย เหงื่อออกก็แสบก็คัน อาบน้ำเย็นได้ อาบน้ำแข็งได้สองสามมื้อแล้ว คือพออยู่ได้ เสียวออกบริเวณโคนต้น แค่โคนต้น เอาไปใส่ถุงมือยางกัน ใส่ถุงมือยาง เพื่อความปลอดภัยอีกหนึ่งชั้น บางส่วนก็เอาขึ้นได้เนาะ ขาดแล้ว เอาขึ้น ต้นน้ำมันก็ตายง่ายเลย ได้แล้วนี่ครับหนึ่งต้นโอ้ย ช่องนะคะ ตามกระจก ต้นนี้ก็หอบ หอบมันไปทิ้งซะเลย เพิ่นว่าข่าวฝนที่ตกนะคะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันมีฝนตก ได้แล้วหนึ่งต้น เดี๋ยว ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาออกก่อน รอบโคน รอบโคนหา บ่แม่นหา ต้อง เพราะว่าเฮาอีกจักหน่อยเฮาต้องใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยบริเวณรอบๆนะคะ เอาออกพอให้น้องได้หายใจหายคอ เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้นะคะ พอส่ำนี้ซะก่อน เอาส่ำนี้ก็เมื่อย อย่าลืมนะคะ ฝากผลงานนะเด้อค่ะเด้อ ฝากสองซิงเกิลนะคะ สาวโรงทอรอรักกับสาวลำเพลินเอิ้นอายเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามนำแน่นะคะ ฝากช่องใหม่นะคะ รุ่งนภา Official ค่ะพี่น้อง ชีวิตติดสวน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา ไปแล้วค่ะ ถากหญ้าต่อ เอ้า จิ้มบ่ได้